พอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บีท จูจูจึ ไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ X7 Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆ
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Demon Slayer กับผม NT Channel นะฮะก็คลิปที่แล้วผมได้รีวิวในเรื่องของโคคุชิโบไปนั่นเองนะผมร่างมนุษย์นะฮะวันนี้เราเลยมารีวิวตัวละครที่แบบว่าเป็นหยินหยางของเขานั่นเองนะครับผมก็คือโยริอิจิร่าง UR นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เป็น UR ระดับแรกๆเลยที่เข้ามาในเกมเว้ยแต่เป็นหนึ่งตัวละครที่ยังติด meta อยู่นะตอนนี้เลยก็ว่าได้เนี่ยผมเพราะว่ามันเก่งจริงๆนั่นเองนะครับผมตัวละครของเขานะตอนนี้ผมใส่อุปกรณ์ทั้งหมดยัดทุกอย่างไปแล้วนะครับสีดาวรุ้งเนี่ยค่าพลังของเขาอยู่ที่5 ล้าน 2ครับผมแบบตึงๆเลย อุปกรณ์นะตอนนี้ก็ 5 ดาวแดงหมดแล้วนะครับผมแต่เรื่องของเทียงไม่ได้ตันนะศิลานะตอนนี้นะครับจะใส่ไปในเรื่องของความเร็วนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการที่ไม่สนใจเรื่องเกราะป้องกันครับฝั่งขวาจะใส่ไปเรื่องของเมื่อเราโจมตีใส่เป้าหมายเนี่ยจะมีโอกาสใน stun เป้าหมายได้ด้วย แล้วก็เรื่องถึงเพิ่มความเสียหาย critical ให้กับเป้าหมายได้ด้วยเลยนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือศิราที่เมื่อเราเริ่มเกมมานะครับผมจะได้รับในเรื่องของ ATK เพิ่มขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมี DI เพิ่มขึ้นด้วย อย่างต่อไปนะผมก็คือเมื่อเรานะครับผมใช้ skill ไปเนี่ยก็จะมีโอกาส skill ได้อีกหนึ่งรอบมันเองอันนี้คือโกงอยู่แล้วยังไงก็ต้องใส่ทุกตัวละครทุกคนอันนี้คือของดีเลยนะฮะรวมถึงตอนนี้ผมก็ใส่อุปกรณ์ไปถึงเลเวล30 เป็นที่เรียบร้อยครับ speed ก็คือแบบปูดปาร์ตแน่นอนฮะอุปกรณ์ผมขออนุญาตขโมยได้ไหม ขออนุญาตขโมยหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็ไหนๆละนะครับผมโอเคตอนนี้คือผมอุปกรณ์ไม่ได้มีเยอะนะครับผมเพราะว่างบไม่พอนะก็เลยใส่ได้ประมาณนี้ศิลานะตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับขโมยกับตัวละครเซริสึมารวมถึงไอ้นี่ก็ขโมยมากับเซริสึเหมือนกันก็คือแบบระดับการป้องกันนั่นเองนะครับก็ใส่เป็นมังกรหมดเลยนะครับผมเซตนี้นะครับเพราะว่า มันเป็นเซตของตัวละคร damage นั่นเองนะฮะโอเค ตัวละครของเขาก็จะมี costume ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือ costume นะผมว่า costume คือทำไว้ดีมากอะดูดิโอ้โหแม่งดูจืดไปเลยอะร่างธรรมดาดูดิไม่มี skin ไม่มีแรงตีนะทุกคนนะซึ่ง skill ของเขานะครับผมเคยรีวิวไปนานมากๆแล้วแหละนะครับผมซึ่ง skill ของเขาเนี่ยผมก็จะมีเรื่องของการที่ทำให้เป้าหมายนะครับไม่สามารถขยับได้เลยนะครับผมรวมถึงมีลด speed ให้กับเป้าหมายด้วยทำให้ทีมของเราเนี่ยขึ้นมาอันดับ1ได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในการเพิ่ม crit damage แล้วก็เพิ่ม cri ให้กับเพื่อนๆได้นะฮะอย่างต่อไปก็จะเป็นในการทำ damage แหละตรงนี้นะครับผมจำไม่ค่อยได้แล้วแหละนะครับผมแต่ที่แน่ๆเลยตัวละครหลักของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของมีลดพลังโจมตีลด speed นะครับผมแล้วก็ทำ CC ได้นะครับแล้ว damage ของเขาคือรุนแรงมากๆยิ่งไป combo กับอาวุธของผมเนี่ยผมบอกเลยว่า speed เขาจะขึ้นแบบ top ๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน arena ดีกว่าว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาครับผมโยริจิที่บอกไป speed เราคือแบบบูทปาจริงๆนะครับอันดับ1นะฮะมาครับผมเราปล่อยมังกรขึ้นไปก่อนนะครับผมแบบเบาๆ1ล้านกว่าเขาก็ปล่อยคืนมา400,000กว่าแล้วก็สับไปเลยครับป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 ับ7ล้าน5ครับผมแบบตึงๆแล้วก็โจมตีธรรมดาไปอีก4ล้านกว่าดูโจมตีแบบโคตรแรงอ่ะดูดิแล้วก็ตันให้กับเป้าหมายด้วยเห็นไหมครับผมตัวละครหลังโดนแล้วก็โจมตีไปเลย6ล้านกว่าโอ้โห skill ยังไม่หยุดแค่นั้นครับยังโจมตีต่อครับผมเป็นไงไหลแล้วไหลอีก <laughs> passive เขาคือดีมากนะทุกคนนะผมก็จำไม่ได้แล้วขออภัยด้วยละกันนะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้แบบรีวิวแบบจริงๆจังๆอ่ะผมตอนนี้ผมกะจะทำแล้วแหละก็คือแบบว่าการจัด tier list ตัวละครนั่นเองนะฮะรอติดตามได้เลยซึ่งตอนนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปเลยเห็นปะเขาติดมึนงงไปแล้วนะครับสำหรับโคคุชิโบร่างมนุษย์นั่นเองบอกเลยว่าแจ่มมาก skill เขาโอเคผมเทงยังสับมาก่อน1ทีครับผม2ล้าน9โคตรแรงครับผมแต่ตอนนี้ยังติดโล่อยู่ครับแล้วก็สับมาอีก1ที300,000กว่ายังติดโล่ของเราอยู่ครับและเจ้ามูซันก็มีหนึ่งตัวละครที่ผมเกลียดมากครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบอมตะมากๆนั่นเองนะฮะแล้วก็ปล่อยไปก่อน1ทีอาวุธไปครับผม300,000กว่าครับเขาปล่อยอาวุธขึ้นมา1ทีฮิวเลือดกลับมาครับผมโล่แล้วติด stun ไปถึง4ตัวละครโอ้โหดวงเกลือสุดๆแล้วเป้าหมายก็ฮิวกลับมาครับผมแต่ไม่เป็นไรทุกคนเนซึโกะทำการสับมาก่อนนะฮะแต่ที่แน่ๆดูข้างบนไว้ให้ดีๆแถบ turn ครับโยรุอิจิจะได้เปิดนั่นเองนะฮะมาดูครับว่าจะเป็นยังไงจะสามารถพลิกสถานการณ์ณตอนนี้ได้หรือเปล่าครับมาบังไคไปเลยครับผมกระบวนท่าที่10ร้อยบึ้มไปหนึ่งทีบุ้ม17ล้านตายไป1ตัวละครตายไป2ตัวละครเลยนั่นเองนะครับผมมีมูซันแล้วก็โคชิโปร่างมนุษย์นั่นเองโอ้โหแรงถึงใจไหมล่ะผมบอกแล้วไงแล้วก็โจมตีติด stun ไป1ตัวละครเลยนะครับแล้วก็ skill ซ้ำอีก1รอบโอ้โห คือไม่ต้องเล่นได้ไหมล่ะสับไป แม่งติดแบบอมตะอยู่เนี่ยทุกคนนะไม่เป็นไรติดอมตะไปแต่ไอเนสโกะเนี่ยรอดมาได้ไงวะเนี่ย ไอเนสโกะร่างเอชชามันรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมเคียวจูโร่เขาสับมาก่อน1ทีครับแบบแรงๆครับบึ้มไป1ทีครับ1ล้าน7นั่นเองนะครับผมแต่ไม่เป็นอะไรเราสับไปเลยครับไม่เข้าครับผมไม่เข้าโอเคเขาปล่อยเคียวมาเอ้ยเราสี่ไม่ใช่เขาปล่อยไปก่อน1ทีครับ1ล้าน9แบบตึงๆครับเขาเปิดอุปกรณ์คืนมาเป็นการรักษาอีกแล้วครับผมแล้วก็ตันไปถึง4ตัวละครโอ้โหแม่งดวงดีไปไหนวะเนี่ย ไอ้ skill เทงเยงนี่คือแบบน่ารำคาญมากๆนะสำหรับผมอะเพราะว่ามันทำซีซีได้แบบเกรียนมากนะครับผมเราเลยต้องพึ่งโยรุอิจิแบบเต็มพิกัดเลยให้มันแบกครับเพราะตอนนี้ก็คือแบบมีตัวมันเองที่ยังไม่ติดเรื่องของซีซีครับสับไปก่อน2.8 ล้านครับแล้วก็ skill หนึ่งครั้งครับปึ๊บไปเลยยังไม่ตายครับผมเพราะติดอมตะอยู่โจมตีไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บเด้งเลือดมาอีกนิดนึงแล้วก็ skill ไหมมันติดโล่ตายไหมโอ้โหยังไม่ตายครับผม2.8 ล้านแล้วก็ตีอีกหนึ่งรอบติด stun ไปอีกหนึ่งรอบ <laughs> โคตรเกรียนแล้วก็ตายไปเลยเองนะครับผมโดนไปเผาไหม้นะครับผมโอเค ประมาณนี้ครับผมใส่อุปกรณ์ไปปั๊บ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 สับไปก่อนหนึ่งทีด้วยกันแล้วก็ปล่อยมังกรคืนไปเลยจ้ะบงบงบงติด stun ไปหนึ่งรอบครับแล้วฟินิกเขาก็ปล่อยคืนมานะฮะถ้า turn นี้ไม่จบผมขออนุญาตข้ามไปเลยละกันนะครับผมโจมตีไปหนึ่งเรียบร้อยผมเทงเยงตายไปเลยนะฮะแล้วก็สับไปเลยเรียบร้อยจบเกมพอดี4 turn นะครับผมโอ้โห damage ที่เขาทำไปอยู่ที่52ล้านนั่นเองนะครับผมโอ้โห แรงหนำใจไหมล่ะทุกคนทีมที่2มากันเลยดีกว่านะครับผมมาเหมือนเดิมครับผมเราได้เปิดก่อนเพราะ speed เราโคตรไวอะทุกคนมาโอเคปล่อยสัตว์เลี้ยงมาเหมือนเดิมครับมาเปียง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 400,000กว่าครับริจิสับไปเลยครับผม11ล้านติด stun ไป1ตัวละครด้วยซานิมิแล้วก็โจมตีธรรมดาจนตายไม่ได้เล่นครับแล้วก็สับไป1รอบไม่ได้เล่นอีก1ตัวละครแล้วก็โจมตีไป1รอบ6ล้านกว่าโอ้โหตายไปเลยนะครับผมสับซานิมิแล้วก็มิซึริจังนะครับผมไม่ต้องเล่นนั่นเองตัวละครที่ไม่มีแบบอมตะหรือไม่มีโล่หรืออะไรเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่ต้องเล่นครับเพราะโดนริจิผมมา speed โคตรไวตอนเนี้ยเพราะว่าผมอัพมาแบบโอ้โหอัพมาเยอะจริงครับผมอุปกรณ์นี่คือพอๆกับตัวละครหลักของเซนอิสึผมแล้วนั่นเองนะฮะโจมตีไปก่อนหนึ่งทีครับเขาปล่อยลูกตุ้มคืนมานะครับผม1ล้านกว่าโคตรแรงแต่เรายังมีมังกรอยู่ครับเปี้ยวเปี้ยวเปี้ยวไปครับผมแล้วเขาก็ปล่อยมังกรคืนมาปึ๊บไปหนึ่งที400,000กว่า เคียวจูโร่สับไปเลยครับ5ล้านครับและมาแล้วไง มาโชว์ไปพวกพ่อโยริจินี่4ล้านกว่าครับผมแล้วก็โจมตีธรรมดาไปแล้วก็ skill อีกหนึ่งรอบครับผมเป็นการเคลื่องดาบไป เปี้ยงติดคือมันยังติดคิวจูโร่ทุกคนคือถ้ามันไม่โจมตีคิวจูโร่เนี่ยผมว่ามีแบบเลือดลดอะแต่คิวจูโร่มันเป็นอมตะไงทุกคนมันต้องรอพ้น turn ที่4ไปก่อนไงมันเลยแบบน่ารำคาญนิดนึงแล้วกันนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรมูซันเขาต่อยมาหนึ่งทีครับเป็นการทำ damage ปึ้ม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 900,000กว่าครับผมและโจมตีสะท้อนกลับไปหนึ่งทีแล้วก็โจมตีสะท้อนกลับไปเป็นเคาน์เตอร์สุดๆ <laughs> เคาน์เตอร์หนำใจมากอะตอนนี้แล้วก็เคาน์เตอร์อีกหนึ่งรอบครับผัดกันเคาน์เตอร์และหมูป่ามาแล้วครับผมหมูป่าบ้าคลั่งช็อตนี้ยังไงตบไปโอ้โห เฮ้ย แรงขนาดนี้เหรอพี่40ล้านเหรอเอาดีอู damage ไม่โคตรบ้าทุกคนหมูป่า โอ้โหน่าสนใจจัดเลยตอนนี้ก็อยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไว้ก่อนดีกว่านะงบหมด <laughs> งบหมดแล้วขอปั้นตัวอวยก่อนละกันนะหมูป่านะ มาครับผมเขาทำการฮิวเลือดมานะครับผมและเราก็โจมตีสับไป100ล้าน100ล้านก็บาและ1ล้านครับผมโจมตีไปแค่ล้านเดียวบอก100ล้านไอ้บ้าเอ่ยแล้วก็โคชิโบสับไปก่อนครับไม่เข้าครับผมไปสับแต่ตัวนั้นมันก็อมตะเพื่อมันไม่เข้าอยู่แล้วว่า โอเคโดนสับเคาน์เตอร์คืนไปแล้วก็โจมตีใส่เรามาโอ้โห5 ล้าน โอ้โห3 ล้าน ไอหมูป่าพอแล้วเพื่อนหมูป่าใจเย็นโอ้โห คือโยรุจิอะ damage แรงทุกคนผมบอกเลยว่า damage พอๆกับ meta ตอนนี้แหละแต่ข้อเสียของมันเลยนะมายิง meta จังหวะเนี่ยยากมากเพราะมันไม่มีในเรื่องของแบบอมตะแบบพวกตัวละครพวกนี้ไงเข้าใจป่ะทุกคนมันทำให้ลำบากนิดนึง อมตะมันไม่ได้สุดขนาดนั้นเนี่ยโจมตีไปครับผมเขาเคาน์เตอร์กลับคืนมาครับแล้วก็โจมตีสับไปครับผม600,000กว่าแล้วก็โจมตีไปถึง500,000ครับแล้วก็สับไปเลย700,000โอ้โหยังอึดอยู่อ่ะ มันยังไม่ตายนะโคคุชิโบเอาหน่อยนั่นแหละเพื่อนโคคุชิโบเอาหน่อยเว้ยโคคุชิโบเอาหน่อยเพื่อนนั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละเพื่อนและมูซันมาเลยครับผมบอกโชว์เยอะเกินไปนะแกน่ะ บึ้มไปก่อนหนึ่งทีครับ2 ล้านกว่าแล้วก็สับไปครับหมูป่าใจเย็นๆหมูป่าตัวเคาน์เตอร์คืนไปก่อนหมูป่าก็สับมาอีกหนึ่งรอบ700,000ครับแล้วก็โจมตีอีกหนึ่งรอบ900,000ครับผมสับใครก็ได้เพิ่งจะสับโยรุอิจิผมเลย เราทำการโจมตีไปก่อนนะครับผมฮิวมาเล็กน้อยนะฮะถึงปานกลางครับผมแล้วก็ปล่อยมังกรคืนไปก็ปล่อยสัตว์เลี้ยงคืนมาฮะ โอ้โหเคียวจูโร่เอาหน่อยเพื่อน speed เราหมดแล้วตอนนี้เอาหน่อยเพื่อนสับหน่อยปุ๊บปุ๊บ400,000 4 ล้าน1 ล้านกว่าสับไปตายไปเลยครับผมเหลือเพียงแค่หมูป่าตัวละครตัวเดียวเท่านั้นครับผม จะโดนหมูป่าเก็บทั้งทีมไหมเนี่ยเพื่อนต่อไปกับลูกตุ้ม หมูป่าใจเย็นนะ น่ากลัวมากตอนนี้โอเคโคคุชิโบเก็บงานให้หน่อยขอบคุณมากๆเลยนะไม่งั้นอาจจะมีแวว52 ล้านเหมือนเดิมเองนะครับผมสำหรับตัวละครโยริอิจิของเราที่ทำ damage ให้กับเป้าหมายนะอุ้ยแต่ทำไม damage มันพอๆกับไอ้นี่เลยวะหมูป่าเลยวะ หูป่า18 ล้านนะโหแค่4ดาวฟ้าทุกคน มันเป็นไปได้จังไซวะเนี่ยพ่อหนุ่มก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมสำหรับพามารีวิวโยริอิจินั่นเองนะผมร่าง UR ถ้าถามผู้เล่นมือใหม่ถามอ่ะถ้าแบบปั้นดีไหมส่วนตัวสำหรับผมอ่ะถ้าคิดจะปั้น UR แบบเติมจริงๆนะผมรู้สึกว่าไปปั้นเซนอิสึเทงเงงหรือเจ้าหมูป่าเมื่อกี้ดีกว่าละกันนะครับตัวละคร damage ตัวละครตัวเนี้ย damage มันแรงจริงครับ speed มันไวครับผมแต่เงื่อนไขของมันแอบเล่นยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าในเรื่อง speed เนี่ยมันก็จะมี turn จำกัดนะครับรวมถึงในเรื่องของเกาะเนี่ยมันไม่ได้มีแบบธรรมตะเท่าตัวละครพวกนั้นที่ผมพูดมาเนาะโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยละกันนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.